เงงางระฆังวังเวงมาสาธุชน เจ้าข้า ได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา ปุถุชน ที่ร้อนเราก็ยังคงเรา คงร้อน เงงงางระฆังวังเวงลอยเหมือนไล่ความสามถอยที่คอยพลานใจ คนกร่อน วัดว่าเงาไปเพราะคนห่างไกลเหมือนตัดรอนเสียงสวดโหยโรยอ่อนหนุ่มสาวง่วงนอนไม่อยากฟัง มีแต่คนแก่ตั้งใจแน่นิ่งสดับ ซึ่งพระธรรมสงบระงับ ดับเพลิงโลกีพ่ายพัง สืบการต่อไปคิดแล้วหัวใจช่างหนาวจังหนุ่มหนุ่มสาวสาวรุ่นหลัง จะมีใครฟังพระเทศกันเล่า เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชน เจ้าข้า ได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา พริ้วแผ่วมังเบาเบาเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ด้วยการบูชาพระพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีเดช อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะนี้ ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต ด้วยการบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้เรืองปัญญา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ สังฆบูชา มหาโภควโห ด้วยการบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยโภคสมบัติ ทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ คุณสมบัติ ธรรมสารสมบัติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ จะมากราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชวิจิตรปฏิภาณเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชาลัยของเราทุกคน ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะที่ดี เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีมาโดยตลอด และเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ อีกทั้งยังมีการร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย และทำอย่างเต็มที่เพื่อให้โรงเรียนของเราได้มีชื่อเสียง
พวกเราทุกคนมีความภาคภูมิใจในความเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชาลัยเป็นอย่างยิ่ง ตลอดเวลาที่พวกเราได้อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ พวกเราทุกคนร่วมมือกันทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
ซึ่งในปีนี้โรงเรียนของเราได้เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ซึ่งพวกเราตระหนักถึงความสำคัญของรางวัลอันทรงเกียรตินี้
โดยพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน วางแผนและตระเตรียมงานทั้งทางด้านงานกิจกรรมและคุณธรรม เพื่อให้บุคคลภายนอกได้เห็นว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชาลัยเป็นเด็กนักเรียนที่เก่งและเป็นคนดี
จากการเข้ารับการประเมินโรงเรียนพระราชทานในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชาลัย แสดงถึงความเป็นผู้นำของรุ่นพี่ในการเป็นตัวอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง รวมทั้งความสามารถในการนำเสนอผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคณะกรรมการ
พรที่จะได้รับในวันนี้ ขอให้ คณะกรรมการเล็งเห็นถึงความดีของโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อให้เกิดผลว่าโรงเรียนของเราจะได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ขอเจริญพร คณะอาจารย์ซึ่งเป็นผู้แทนโรงเรียนเบญจมราชาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสุทัศน์ เจริญพรนักเรียน ซึ่งเป็นผู้แทนของนักเรียนทั้งหมด ในวันนี้เป็นวันเด็ก โรงเรียนได้นึกถึงอุปการะคุณของวัดสุทัศน์เทวราราม ที่ได้มีส่วนในการส่งเสริม ให้โรงเรียน ได้มีโอกาส พัฒนาคุณภาพของนักเรียน โดยการใช้พื้นที่ทั้งหมดของวัดเรา มาเป็นพื้นที่ เรียกว่าเป็นทั้ง ห้องจริยธรรมที่ใหญ่ที่สุดกว่าทุกโรงเรียน คือเรามีห้องจริยธรรมคือพระวิหารหลวง ศาลาการประเรียน พระอุโบสถ รวมพื้นที่สามที่สำคัญนี้ประมาณ ประมาณสิบแปดไร่ เรามีพระประธานในห้องจริยธรรมที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งอัญเชิญมาแต่กรุงสุโขทัย คือพระประธานในพระวิหารหลวงได้แก่พระศรีสักยมุนี ซึ่งพวกเธอได้ทำการปฏิญาณเป็นพุทธมามกะ และวันนี้พวกเธอก็ได้มานั่ง เบื้องพระพักตร์ของพระองค์ท่าน เรามีพระประธานในห้องจริยธรรมแหล่งที่สองคือพระอุโบสถ ได้แก่พระตรีโลกเชษฐ์ เป็นพุทธรูปที่รัชกาลที่สามได้ทรงหล่อไว้เป็นโรงหล่อในพระบรมราชวัง มีขนาดย่อม คือเล็กกว่าพระศรีสักยมุนีเล็กน้อย เรามีพระประธานในศาลาการประเรียนซึ่งหล่อมาจากกรักฝิ่นสมัยรัชกาลที่สาม เป็นสัญลักษณ์ของการกลับตัวกลับใจ คนทุกคนอาจจะมองว่านี่คือวัด แต่ขอให้หลานๆทั้งหลายมองว่านี่คือห้องจริยธรรมที่ สวยงามที่สุดในโลก ซึ่งโรงเรียนอื่นไม่มี ถึงจะมีโรงเรียนวัดบางโรงเรียนก็เล็กกว่าห้องจริยธรรมของโรงเรียนเรา และบางทีวัดทั้งหลายก็ไม่ได้เปิด ส่วนพวกเราทุกคนนั้นมีความคุ้นกับห้องจริยธรรมนี้แล้ว เพราะในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันเด็ก และหนูก็เป็นนักเรียนระดับม หก ตอนนี้ก็ว่านอนสอนง่าย เพราะใกล้ที่จะ เข้ามหาวิทยาลัยให้ทำอะไรเป็นดีๆก็ทำ นะ เพื่อหวังผลว่าอานิสงส์จะได้เข้ามหาวิทยาลัยดังๆที่เป็นของรัฐะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้บอกลุงน้าว่า โรงเรียนของเราเป็นหนึ่งในสองโรงเรียน ที่ ถูกประเมินคุณภาพ ทั้งนี้เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลุงน้าเองก็เป็นผู้หนึ่งที่นั่งอยู่ในการประเมินนั้น เหตุที่ไปนั่งก็เพราะว่าต้องการจะบอกคณะกรรมการว่า โรงเรียนของเรามีพื้นที่สองไร่กับสองงาน มีนักเรียนประมาณ สองพันสี่ร้อย ชีวิต กับครูอีกร้อยกว่าชีวิต ภารโรง อีกยี่สิบกว่าคน ผู้ค้าขาย อาหารอีกจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ คน สองพัน สี่ร้อย ถึงห้าร้อย ชีวิต ซึ่งอัดอยู่ใน สถานที่สี่เหลี่ยมเล็กๆ กว้างก็ขยายไม่ได้ สูงเขาก็ไม่ให้ขึ้น แต่เราได้สามารถดำรงความเป็นโรงเรียนเบญจมราชาลัย อันดับหนึ่งของประเทศ ตรงนี้คณะกรรมการจะต้องเห็นความยากในการจัดการ และโรงเรียนก็ฉลาดที่จะอาศัยวัด โดยมีความสัมพันธ์กัน นักเรียนโรงเรียนของเราจึงเป็นโรงเรียนแห่งจริยธรรม ถึงจะสนบ้างก็สนแบบเด็กมีจริยธรรมไม่วีดว้ายกระตู้วู้ เพราะเราเตือนกันเสมอใช่ไหมลูก ว่าหนูเป็นหญิงต้องรักศักดิ์ศรีหญิง หนูเป็นหญิงต้องเกรงกริ่งสิ่งเสียหาย หนูเป็นหญิงต้องรู้เชิงผู้ชาย หนูเป็นหญิงต้องอายหลายประการ หนูเป็นหญิงต้องหมั่นในการเรียน หนูเป็นหญิงต้องภาคเพียรเรียนงานบ้าน หนูเป็นหญิงต้องหลบอย่าคบพาลหนูเป็นหญิงต้องชำนาญกิจการเอ่ย ถ้านั่งนานๆมันเมื่อยก็ขยับกลับได้นะลูก คือพลิกกลับไม่ใช่กลับโรงเรียนนะ วันนี้ดีแล้วที่หนูมาเนี่ย เพราะว่าไม่ต้องเรียนสองชั่วโมง คนดีไม่ต้องเรียนมากลูกมันดีอยู่แล้วอะไรดีๆแล้วใส่อะไรไปมันดีหมดเหมือนขันน้ำมนต์ดีๆลูกเอาน้ำธรรมดาใส่มันก็เป็นน้ำมนต์ และเราเตือนเสมอ เราไม่ทำให้ผู้หญิงโรงเรียนของเรา เป็นผู้หญิงแปดสาแหรก หนูอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินศัพท์นี้ว่าผู้หญิงแปดสาแหรก สาแหรกคือ นะคือกระเช้าที่ใส่อาหาร เขาจะทำหวายเป็นสี่มุมมุมละสองเส้น เวลาที่เขาจะเอา ถาดอาหารใส่ไปเขาต้องกดหัวสแลกลง สแลกมันก็จะนะที่มันเป็นสายคู่กันมันก็จะถูกแยกออก แล้วก็เอา เอาเอาเอาพานใส่เข้าไป แล้วก็จัดอาหารวาง สลัดแต่ละมุมละสองเส้นนั้นเขาเรียกแปดสาแหรก คำว่าแปดสาแหรกนั้นมันหมายถึงความแยกด้วย เพราะในการที่เราสอนผู้หญิงของเราให้สำนึกอย่างนี้ ไม่เป็นผู้หญิงแปดสาแหรกผู้หญิงมันมีเก้า เก้า เก้าประเภท ตามที่โบราณท่านกล่าวเอาไว้ นะ ลองลองกำหนดตามสิลองว่าตามสิผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ยัง
ผู้ยัง
แม่กระชังก้นรั่ว
แม่กระชังก้นรั่ว
แม่ก้นตะกั่ว
แม่ก้นตะกั่ว
แม่ขนครัวลงล่าง
แม่ขนครัวลงล่าง
แม่ย่างมาเหาะ
แม่ย่างม้าเหาะ
แม่ล็อกข้างรั้ว
แม่ล้อข้างรั้ว
แม่ชั่วตลอดศก
แม่ชั่วตลอดศก
แม่สกปรกตลอดชาติ
แม่สกปรกตลอดชาติ
เออมันมีเก้าแบบ แบบแรกผู้หญิง ผู้หญิงที่ดี นะ ต้องเป็นแปดข้อเหมือนมรรคมีองค์แปดดังที่หลวงนากล่าวแล้ว แต่คำว่าผู้ยังนั้นคืออย่างไร ลูก ซักผ้าหรือยัง ยังค่ะ อาบน้ำหรือยังยังค่ะทำการบ้านหรือยังยังค่ะ เด็กผู้หญิงที่ผัดเพี้ยนเช่นนี้เป็นการปล่อยเวลาให้ร่วงเลย และการที่เราทำผู้หญิงของเราไม่ให้เป็นผู้ยังให้มีความกระฉับกระเฉงรู้จักดูแลตนเองรู้จักช่วยกิจการคนที่เราอยู่อาศัยด้วย และไม่ผัดเพี้ยนเวลาไม่ผัดเพี้ยนงานนั้น คือหน้าที่ของครู ครูโรงเรียนนี้จะเร่งเร้าเรื่องการบ้านเรื่องกิจกรรมทุกอย่างให้พวกเธอมีความกระฉับกระเฉง ไม่เป็นผู้ยัง ไม่กระชังก้นรั่ว คือผู้หญิงที่ชอบซุบซิบนินทาตาเล็กตาน้อยปากหอยปากปู รู้ความลับแล้วจับเอาไปขยาย เราจะไม่สั่งสอนอุปนิสัยอย่างนี้ แม่ก้นตะกั่ว ผู้หญิงที่ไปไหนแล้วชอบนั่งคุยนานๆเหมือนก้นถ่วงด้วยตะกั่วหนักๆลุกไม่ขึ้น ถ้าเป็นต้นไม้ก็เรียกรากงอกติดดินอย่างนี้ไม่เหมาะ แม่ขนครัวลงล่างเป็นผู้หญิงขี้โมโห ขี้โมโหมีอะไรปุ๊บก็ขว้างปาสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าไปมีครอบครัวแล้วโมโหโกรธาก็ นะคกกระบากสากกระเบือก็โยนลงใต้ถุนบ้าน อย่างนี้เราไม่สอนเราสอนเป็นผู้หญิงที่ใจเย็นมีเหตุผล รู้จักความอดทนรู้จักการรอคอย แม่ย่างม้าเหาะ ผู้หญิงที่เดินเท้าหนักปังปังปังเหมือนม้ากระโดด นะเด็กเบญจมะจะต้องเท้าเบาๆแต่ตบหนักๆ ต้องเท้าเบาๆเดินไปที่ไหนแล้วก็รู้จักยอบหมอบราบกราบไหว้ แม่ล็อกข้างรั้วเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้ รั้วบ้านพ่อแม่บอกว่าอย่าไปสนใจผู้ชายนะ ก็ไปล็อกข้างรั้วแอบนัดแนะผู้ชายส่งจดหมายให้ ถ้าไปล็อกข้างรั้วไม่ได้ก็ส่งสายตาเชงเง้อคอ ส่งบุ้ยใบให้เขาเห็นว่า รักนะ เด็กโง่ ไอ้เด็กโง่นี่อย่าไปรักมันลูกมันจะทำพาพาให้เราอดตายนะต้องรักต้องรักเด็กฉลาด อย่าไปล็อกข้างรั้วแม้แต่รั้วโรงเรียนลูก เออลุงน้าบอกเสมอว่าผู้ชายนะ ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราหรืออายุไม่เกินยี่สิบสอง ถ้าในเวลาเรียนแล้วก็ยังมาเลาะข้างรั้วโรงเรียนอย่าไปสนใจหรอก แสดงว่าเด็กคนนี้เกเรในเวลาเดียวกันที่ต้องเรียนเหมือนกัน แต่เขามาเลาะข้างรั้วโรงเรียนได้นะ เธออย่าไปสนใจ แม่ชั่วตลอดศพ เอาดีไม่ได้ประชดชีวิต แม่สกปรกตลอดชาติ ฮะ เรือนสามไม่มีความงามผู้หญิงนี่ก็ต้องเรือนสามน้ำสี่ เรือนสามคือเรือนผมมันสะสาง เรือนร่างแต่งให้สะสวย เรือนชานให้สะอาด นั่นเรือนสามน้ำสี่น้ำกินน้ำใช้น้ำใจน้ำคำโรงเรียนเบญจมราชาลัยพร้อมด้วยครูอาจารย์ มีความเคร่งครัด เพื่อผลิตเธอ ให้เป็นผู้หญิงที่เราเป็นกุลสตรี ไปอยู่ในตระกูลไหน ก็กลายเป็นสตรี ที่ดีต่อตระกูลนั้นไม่กลายเป็นศัตรูของตระกูล ในการที่ โรงเรียนของเราต้องใช้วัดวาอาราม เข้ามาช่วยโดยพระสงฆ์นั้นและหลวงนาก็บอกเด็ดขาด ว่าถ้าพระรูปใด ไปมีใจกับเด็ก หรือเด็กมีใจกับพระ จะต้องปลดพระรูปนั้นออกจากความเป็นครูของนักเรียน ก็ได้เลือกคัดพระที่ดีแล้ว ตั้งแต่เช้า ยันบ่ายสามโมงครึ่งเป็นพระเป็นครู บ่ายสามโมงครึ่งไปแล้วโรงเรียนเริ่มปล่อย พระก็ไปนั่งเป็นเพื่อนเธอมีอะไรก็มานั่งคุยกัน เป็นการกันผู้ชายโรงเรียนอื่นมายุ่ง และบอกพระว่าบอกมันด้วยผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ นะเพราะเราจะเลี้ยงเธอให้เป็นเด็กที่ดีมีคุณค่า ทางสังคม นี่ก็ได้บอกคณะกรรมการประเมินไปอย่างนั้น แต่โรงเรียนเราเนี่ยต้องแข่งกับ โรงเรียนใหญ่ คืออัสสัมชัญบางแค ที่ก็ใหญ่กว่า ทุนก็เยอะกว่า ระบบจัดการบริหารแบบโรงเรียนเอกชนซึ่ง สามารถที่จะระดมผู้ปกครองที่มีเงินทองระดมผู้ปกครองที่มีเงินทองนี้ เอามาบำรุงโรงเรียน ก็มีมากกว่าเรา เครื่องใช้ไม้สอยไปดูแลมันจะอลังการ ความได้เปรียบของเขา ก็เป็นความเสียเปรียบของเรา ถ้าผู้ประเมิน ไม่ประเมินการบริหารที่ยืนยง แต่ไปประเมินวัตถุที่ทุ่มเท การประเมินนั้นเราเสียเปรียบ และเป็นการเสียเปรียบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวนต้นไม้ เขามากกว่าเรา สนามหญ้าที่เขาตัดเกรียนเหมือนสนามกอล์ฟ เขาก็ดีกว่าเรา ดูน่าไปบรรยายไปสอน ไปบรรยายให้ครูฟังโรงเรียนนั้นไปสอน กายภาพเขาดีกว่าเรา แต่ก็บอกเขาว่าลองวัดคุณภาพทางสังคม กับระยะเวลาที่ยาวนาน ว่าระยะเวลาที่ยาวนานในสองไร่กับสองงานนี้ ต้องให้คะแนนเรา อะไรที่เราอยากจะมีแต่เราไม่มี นะเราก็ทำเป็นเพียงรูปจำลองสิ่งจำลองเราอยากมีสนามหญ้าใหญ่ๆ แต่เราไม่มี เราอยากมีพื้นที่ปลูกต้นไม้สวยๆเราไม่มีเราไม่มีอะไรเลยเรามันจน เรามันจนที่ แต่เรารักษาคุณภาพและอารมณ์สติปัญญาที่แคบๆเนี่ยลูก การบริหารอารมณ์ระหว่างครูกับนักเรียนซึ่งนันทนาการน้อยมาก สนามกีฬาก็แย่งกันใช่ไหม จะตีแบดก็ไปแข่งกับบาส เพื่อจะอ่านหนังสือใต้ต้นไม้สักพักหนึ่งก็ต้องมานั่งฟังเสียงสารพัด นั่นที่หนูว่า เราอยากจะชนะนั้นนะ อยู่ที่คุณภาพของผู้ประเมินด้วย ที่จะให้คะแนนส่วนที่เราไม่ได้ในฐานะเป็นโรงเรียนรัฐบาล ซึ่งกรอบมันจำกัดอยู่ลูก จะระดมทุนด้วยการจัดงานก็ต้องดูระเบียบราชการ เพราะเดี๋ยวมีอะไรมีคนใส่ร้ายป้ายสี โรงเรียนเราก็เสีย จะทาสีโรงเรียนเห็นไหมลูกมองจากวัดไปไหมมองจากโรงเรียนมาวัดทำไมมันสวยจังเลย แต่มองจากวัดไปโรงเรียนลุงน้าไม่อยากมองเลยลูกมันโทรมมันเก่า มันจนนะลูก ใช่ไหม เพราะไอ้เรื่องทุนนี่เราบริหารยากมาก และก็การที่เข้ามานั้นก็บอกเขาตามตรงว่าหนึ่งเด็กเก่ง โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนใฝ่ปอง ในขณะเดียวกันก็เป็นโรงเรียนรองรับไปในตัว ใฝ่ปองหมายความว่าเธอมาสมัครสอบ รองรับคือรองรับการฝากฝัง ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านฝากฝังมา ดีชั่ว นะเด็กน่าอยากเข้า แต่เราไม่มีโอกาสคัดเลือก ก็ต้องรองรับสิ่งที่ผู้ใหญ่ฝากฝังมา แต่เมื่อมาถึงแล้วนะ เราก็จำเป็นต้องพัฒนาคุณภาพนักเรียน เพราะนั้นที่หนูว่าหนูอยากได้ ลุงน้าก็อยากได้ แต่ถ้าเขาประเมินอย่างยืดยาวตามประวัติของโรงเรียน เขาประเมินการบริหารอย่างยืดยาว เราจะได้รับพระราชทาน แต่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆซึ่งจำได้ว่าสมัยลุงน้าเป็นเณรเนี่ยเคยไป หาพี่สาว สมัย สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า โรงเรียนอัสสัมชัญบางแคเพิ่งเกิด เพิ่งเกิดขึ้น แต่ยี่สิบ สามสิบปีของเขาเนี่ย นะที่เขาซื้อไว้มหาศาล ในหมู่บ้านบางแค เราเห็นความเจริญในด้านกายภาพ เราเห็นสัดส่วนของการบริหารนะ ในด้านกายภาพ แต่หลวงน้าไม่ได้ไปดูสถิติการสอบไล่ได้ของนักเรียนณที่นั่น อีกประการหนึ่งการแสดงผลงานของนักเรียนเวลาเขามาเยี่ยมชม เราไม่มีห้องลูก เราไม่มีห้องเผื่อเลยเราไม่มีฮอลล์ แต่เขามีฮอลล์ใหญ่ๆลูกมีห้องประชุมใหญ่ๆของเรามันเล็กมันกระจอก ถ้าเขามองว่าโอ้มันเล็กปริมาณมันเล็ก แต่โลกใบนี้นะเดี๋ยวนี้เขาไม่สร้างของใหญ่แล้วลูก ชิปเล็กๆใช่ไหม สามารถให้คุณค่าต่อ ต่อโลกใบนี้ได้เลยลูก ชิปเล็กๆนี้ มันอยู่ที่คุณค่ามากกว่าปริมาณ แต่ถ้าเราได้ ก็ถึงถือว่าเป็นคุณภาพ ของสองโปร หนึ่ง ครูเป็น professional เป็นมืออาชีพ สองนักเรียนเป็น product คือเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนที่ครูเสกสรรปั้นแต่ง เราจะได้เพราะกรณีนี้ เพราะนั้นหลวงนาก็ภาวนาขอให้ได้ และถ้าได้แล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงชั้นที่เธอเรียนมาแต่ม หนึ่ง ถึงม หก หรือม สี่ ถึงม หก เป็นช่วงชั้นของพวกเธอเพราะกายภาพณขณะที่เขามาประเมินนั้นเป็นกายภาพที่อยู่ในช่วงชั้นตรงนั้น นั่นคือผลงานของพวกเราซึ่งเป็น Product ของโรงเรียน แล้วก็พวกเราก็ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระบนบานศาลกล่าว จะพระคุณขอให้ได้เถิด แต่ถ้าได้แล้วเธอจะทำอะไรกับโรงเรียน และจะฉลองกันยังไงดี เราก็ต้องคิดนะลูกนะ แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วลูก ต้องกอดคอกันร้องไห้เหมือนรายการชิงช้าสวรรค์ไหม ก็ไม่ต้องลูก ไม่ต้อง นะ เขาไม่ให้ก็ไม่ว่าแต่จำหน้าเอาไว้ ไอ้อย่างนี้ก็เป็นการอาฆาตมาตร้ายใช่ไหมลูก ไม่จำเป็นลูกนะ ก็แล้วแต่คณะกรรมการท่านจะตัดสินอย่างไร นะเพราะท่านก็คงมีกฎเกณฑ์ของท่าน และก็หลวงนาก็สั่งไว้ว่าในเวลาที่เขาจะมาประเมินเนี่ย อะไรที่ไม่ใช่นิทรรศการแสดงผลงานนั้นขอให้คงสภาพไว้แบบเดิมๆอย่าตกแต่ง เพราะเราไม่มั่นใจว่าวันหลังคณะวันก่อนที่จะมาประเมินเนี่ย คณะกรรมการได้สอดส่องมองเมียง โดยแทรกตัวมาโดยที่เราไม่รู้หรือเปล่า ไปถ่ายรูปกิจกรรมนักเรียนตรงนั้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 น สองเราไม่รู้ว่าหลังจากประเมินไปแล้วเนี่ยนะวันหลังเนี่ย เขาจะกลับมาดูอีกหรือเปล่าเพราะยังมีช่วงอยู่ลูก จึงขอให้คงสภาพแบบเดิมๆคือเราเป็นของเราอย่างเนี้ย แล้วก็เป็นวิถีชีวิตของเราอย่างเนี้ย แล้วก็เดินเรียนกันลูกถอดรองเท้าวันวันหนึ่งกี่สิบครั้งโรงเรียนเบญจมะ โรงเรียนอื่นเขาไม่ต้องถอดนะลูกเพราะที่เขามาก เขาเข้าไปเรียนทั้งโรงเรียนเราเนี่ยเอาเข้าห้องสมุดก็ต้องถอดรองเท้าอีกแล้ว แล้วก็ไปนั่งเตี้ยๆห้องสมุดโรงเรียนอื่นใช่ไหมเขามีเก้าอี้นั่งใช่ไหมเขามีโต๊ะเขาเราต้องนั่งถัดไปถัดจนพื้นใสนะ ยิ่งนั่งมากพื้นก็สะอาดมากนี่เป็นนโยบายของหลวงนาเองว่าอยากให้เด็กนั่งอ่านหนังสือ นั่งอ่านด้วยอารมณ์เอาหัวชนกันนะหนึ่งโต๊ะอาจจะได้แปดคน นะถ้าเหลือจากนั้นก็นอนไถเถือกเกลือกพื้นไป ซึ่งถ้าเขาเห็นภาพนี้เขาจะ ได้บอกเขาว่านะ เวลาที่เรามาเรียนเนี่ยนะ เรามาเรียนที่วัดเนี่ยเราก็นั่งกับพื้น สวดมนต์นั่งสมาธิเราก็ทำกันจริงจังแต่เวลาเรียนเนี่ยนะ เราก็เรียนกันแบบเด็กๆลูก นะเอาหลังพิงกันเขียนบ้าง มาเขียนกับพื้นบ้าง เราจะไม่จัดเป็นเด็กโปรแกรม เราจะไม่จัดเป็นลักษณะของโปรแกรมหรือเป็นการแสดง และฝรั่งมาทีไรก็จะได้ภาพเป็นจริงในชีวิตไป เพราะเธอเป็นตัวแสดง ที่เธอมาสวดมนต์ที่วัด ที่เธอมาเรียนหนังสือเนี่ยลูกหรือเธอมานั่งเนี่ยเธอไม่รู้หรอกเธอน่ะเป็นตัวแสดงซึ่งจ้างไม่ได้ คือแสดงวิถีชีวิตไทยกับการศึกษากับพุทธศาสนา มันอาจจะดูภาพไม่สวยเหมือนการจัดโปรแกรมลูก หรือการจัดตารางมนุษย์หรือเป็นภาคการแสดง ที่เรียก performance นะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมลูก ถ้าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็ทำท่าพยักหน้าไปลูก นะ เราไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะเราเห็นกิจกรรมอย่างนั้นแล้วมันไม่สวยมันมีภาพภาพหนึ่งลูก เขามีการถ่ายรูปพระวสุทัศน์ พระก็ห่มจีวรลูกทุกองค์เนี่ยจะถูกเปลี่ยนจีวรใหม่หมด แล้วก็ตั้งกล้องไว้จัดแสงไฟเรียบร้อยใช่ลูก พอพระไปนั่งปุ๊บเนี่ยต้องจัดเรียงลำดับ เท้าที่โผล่มาเนี่ย เขาต้องเอาผ้าไปเช็ดลูก ผ้าไปปิดไปเช็ดเท้านะลูก และถ้ายังดำอยู่นะเขาจะเอาแป้งมาโรย นะที่แป้งนั้นก็ผสมสีชมพูลูกให้เท้าแดง ถ้าเท้าโผล่มาเนี่ยนะมันจะแดงเหมือนกันหมด ซึ่งความจริงพระมันต้องเท้าดำเท้าแตกเพราะเราเดินบิณฑบาต